เครื่องเขินนะคะ ก็จะเป็นงานหัตถศิลป์เนาะ ได้รับอิทธิพลมาจากไทยเขิน
เดิมทีเดียวนี่ยายยายเปิ้นเป็นคนป่าเมี่ยงเนาะลูกเปิ้นชอบจักไม้อยู่แล้ว เปิ้นจักไม้เป็น เปิ้นย้ายลงมาอยู่ในเวียง ไปเจอยายยายคนหนึ่งเปิ้นทำเครื่องเขินอยู่ ด้วยความที่ยายเปิ้นชอบใฝ่รู้ใฝ่เรียนเนาะเปิ้นก็ไปนั่งเฝ้าเลยค่ะ ไปดูเปิ้นทำยายคนนั้นก็บอกว่า เออถ้าจักตอกเป็นเนี่ยยายเปิ้นจะสอนให้เลยเลย จักตอกให้เปิ้นดู เปิ้นก็สอนให้ยายแม่ชื่อแม่ติ๋มเจ้าอุไรวรรณโตบัวเจ้า
แนทนะคะ เนตรชนกโตบัวค่ะ
ชื่อเหนือนะครับ หฤษฎ์ โตบัวครับ
คนสมัยก่อนก็คือว่าเขาจะเอาวัสดุพื้นถิ่นมาทำเครื่องมือเครื่องใช้ในในชีวิตประจำวันเนี้ยค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไม้ไผ่
ต้องใจไม้ไผ่เฮียมันมันจะเหนียวแล้วก็
ก็จะผ่าเป็นกีบเป็นกีบนี่นะเจ้า
นี่คือจักตอกเราให้มันบางลงให้มันได้ความอ่อนตามที่เราต้องการถ้าของเรานี่นะ
กึ่งกลางที่มันแคบลงเนี้ยค่ะ จะจะต้องใช้ไม้อ่อน
ไม้ส่วนในของไม้ไผ่อะ
ขั้นตอนแรกนะคะ
แปลงแปลงโค้งมันเป็น
เราจะแปลงโครงมันก่อนนะ ก็คัดกันเลย อันนี้บะใส่กาวบะใส่อย่างนะเจ้า
แล้วม้วน
มาต่อกัน เพื่อขึ้นรูป
เข้าด้านในชนกันไปด้านในอะค่ะ
ทรง
ในโค้งหั่นจะยู้มันอะยู้มันให้มันดันมันให้เข้าแน่นไปทางในอะ
ส่วน
คือชิ้นหนึ่ง และนี่อีกชิ้นหนึ่ง และชิ้นหนึ่ง เป็นสามส่วนอะขั้นตอนประกอบร่าง
โอเค ประกอบ
ใช่
ทานอกทาแกนนอก
กาวแบบนี้เลย
กาวลาเทค
ผสมกับน้ำเปล่า เพื่อให้
มันเหลวเหลวแล้วมันจะได้แทรก
เหลว แล้วก็แทรก แทรกเข้าไปในไม้เนี่ยจ้ะ ถมร่องชิ้นงาน จะมีกาว ดินสอพอง แล้วก็ขี้เลื่อย
แห้งแล้วก็เอากระดาษทรายมาปัด
กระดาษทรายปัด
ให้เรียบ ปัดหมดเลย แล้วก็ทาด้วยแลกเกอร์ อันนี้ทาแลกเกอร์ให้เห็นลายลายตอก แต่อันนี้ทาสีเลย ใช้สีเลย แต่ก่อนนี้เปิ้ลมาได้ใช้สีนะ เปิ้ลลงรัก รักที่เป็นยางไม้ คนไทยเปิ้ลฮ้องต้นรักเนาะ
ต้นรัก
คนเมืองก็ต้นฮัก ต้นฮักนี่มัน มันเป็นปิดนะ ถ้าเปิ้นแป๊ะ เปิ้นแป๊ะเปิ้นก็จะเป็นผื่นเป็นคันเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เปิ้นเลยบ่ค่อยนิยมใช้แล้วมันหายากเลยเนาะ แปลงตัวเอง
เอานะเอาอย่างครับ
เอาเลยครับ